แอบพากย์ มังงะ เต็มใจนำเสนอ เทพเซียนสงครามไร้พ่ายแห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชามหาเซียนนะครับ ตอนที่ 22 ใช้สมองซะบ้าง สมัยนี้จะเป็นนักเลงก็ต้องมีความคิด ฟังจากลูกพี่ ลูกพี่พูดมาแสดงว่าลูกพี่มีแผนแล้วสินะครับ เป็นพระก็หนีไม่พ้นวัด พ่อนางเด็กนั่นขายของอยู่ที่ตลาด มันต้องกลับไปหาพ่อมันแน่ ตอนนี้ฉันกำลังหิวอยู่พอดี ไปกินของฟรีกันดีกว่า <laughs> พี่เปียว พี่นี่ฉลาดเหี้ยๆเลยนะครับ อยู่กับพี่เปียวนี่ มีของกินไม่ให้อั้น แถมยังมีสาวๆให้อีกนะ <laughs> พวกแกจองศาลาไว้ได้เลย พ่อเลี้ยง ของหลงอีต้าน หลงตงเฉียง กลับมาแล้วค่ะ รีบขึ้นไปทำการบ้านซะสิ ที่นี่ไม่มีงานให้แกทำครูเชียง มาด้วยเหรอครับ ขาแพะย่างเสร็จพอดี ฉันนั่งก่อนครับ ไม่ดีกว่าค่ะ พอดีฉันยังมีเรื่องต้องทำ จะมีเรื่องอะไรสำคัญไปกว่าการกินอีกล่ะครับ ผมเองก็ย่างเสร็จพอดีเลย ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ อาจารย์ อย่าบอกเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อรู้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเป็นห่วง เซียวตานสุขสันต์วันเกิด พ่อขอโทษลูกด้วยนะ ที่พ่อไม่มีปัญญาซื้อเค้กที่สวยกว่านี้ให้ลูก ซื้อของขวัญดีๆให้ก็ไม่ได้ อย่าน้อยใจพ่อเลยนะ พ่อคะ หนูเคยบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าอย่าใช้เงินแบบนี้ พ่อดูสิ ซื้อเค้กอะไรกัน ให้กินขาแพะที่พ่อย่างให้ หนูก็พอใจแล้วค่ะ ต่อกันตอนที่ 23 กันนะครับ ตาล รีบขอพรสิจ๊ะ ข้อแรก หนูขอให้พ่อกับแม่สุขภาพแข็งแรง ข้อสอง หนูขอให้พ่อกับแม่ที่อยู่บนสวรรค์อย่าผูกใจเจ็บกับความแค้นและไปสู่สุคติ ส่วนข้อสาม หนูขอให้เราสองพี่น้อง ได้เจอในเร็ววันด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าพี่ชายที่หายไปเมื่อ10 ปีก่อน ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง เวลาหนาวใครจะคอยเตือนให้พี่ใส่เสื้อผ้าหนาๆ ฝนตก พี่ลืมพบร่มหรือเปล่า เวลาป่วยจะมีใครดูแลบ้างไหม เอ๊ะ แฮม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  หนีกันซะไวเลยนะจ๊ะ นึกว่าจะหนีไปไหนที่แท้ก็มาฉลองวันเกิดอยู่ที่นี่เอง ปึ๊บ แหวะ เค้กอะไรเนี่ยรสชาติแย่งกับมดเยี่ยวมด ฮีไอ้แกยาจกแม้แต่เค้กดีๆสักก้อนก็ยังซื้อไม่ได้ ยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่าวะ ใช้ชีวิตกระจอกชะมัดฮี เกินไปแล้วนะ หลงอี้ตานเป็นนักเรียนของฉันพวกแกห้ามทำอะไรเธอทั้งนั้น จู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  พี่ คนนี้ชอบแม่สาวอวบอันอย่างเธอที่สุด แถมเป็นครูด้วยโชคดีคืนนี้โชคดีของเราแล้ว เพีย ดีมากรุนแรงแบบนี้พี่ชอบชอบ ฮ่าฮ่าฮ่าลากมันขึ้นรถไปซะ เดี๋ยวก่อนครับรอก่อนครับพี่จิน โกรธคือโง่โมโหคือบ้านะครับมีอะไรก็ค่อยๆพูดกันดีๆ ดื่มเบียร์ก่อนไหมครับ กินแกล้มกับขาแพะย่าง จะได้ใจเย็นลงเรื่องอื่นค่อยๆคุยกันค่อยๆคิดว่ายังไงครับ ฮีก็ได้ ฉันกำลังหิวอยู่พอดี ไปเอาขาแพะย่างมา ส่วนพวกเธอ ก็มารอให้ฉันจัดการถ้ากล้านี้ก็ตายกันหมดนี่แหละ พ่อ หนูขอโทษนะคะ หนูไม่ดีเอง คนพวกนี้ มาก็เพราะหนู ไม่เป็นไร ถ้าพ่อยังอยู่ตรงนี้ จะไม่มีใครมารังแกลูกได้ทั้งนั้น พ่อโทรเรียกคุณต้าจีมาแล้ว พวกเราจะไม่เป็นอะไร ชะตาชีวิตแบบก็แบบนี้แหละ ในตอนที่เรายังมีเงิน คนพวกนี้กล้าทำแบบนี้กับเราสักที่ไหน แต่พอตอนนี้ลำบากก็คงทำได้แค่ยอมรับชะตาชีวิตก็เท่านั้นแหละ 10 นาทีต่อมา เอ๊ะ พี่ต้าจีรบกวนด้วยนะครับ ไม่มีปัญหา ฉันยังไม่ได้กินข้าวพอดี หิวหิวแบบนี้จะเจรจายังไง เอาขาแพะร้อนๆมาเสิร์ฟด้วยล่ะ ได้ครับ จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม กด Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ